พูดให้เขาฟังมันไม่ศักดิ์สิทธิ์อะไรนะกระดูกเนี่ยมันจะเป็นอะไรวะมันจะศักดิ์สิทธิ์อะไรเอาไปทิ่มใส่ไฟเนี่ยมันจะศักดิ์สิทธิ์ด้วยเอาไฟเผาแล้วกระดูกมันมีนะเอาไฟไปเผามันทำไมเนี่ยคุณถ้ามันศักดิ์สิทธิ์ไฟต้องไม่ไหม้วะ ไฟไหม้เผาเป็นถ่านไปทั้งหมดเนี่ย ไม่ดีเนี่ยนี่นี่อาตมาปรับคนเข้าใจ โอ้บัดนี้อาตมามา วัด มาวัดเลยบัดนี้เขาก็นำเอาเป็นตัวไปส่งเลยหายเลยเนี่ยมันไม่เข้าใจคนในจิตใจมันอ่อนแอ เมื่อไม่มีที่พึ่งก็พึ่งไปอย่างนั้นก็ดีพึ่งอย่างนั้นก็ดีพึ่งผีพึ่งเทวดาพึ่งนางธรณีมันไม่เข้าใจคน พระพุทธเจ้าท่านสอนอะไรวะอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งของตนจะไปพึ่งคนอื่นหาไม่ได้แต่ท่านสอนอย่างนี้อันนี้เรียกเป็นมนุษย์อย่างที่หลวงพ่อพูดนี่เป็นมนุษย์ดังนั้นท่านทุกคนทั้งหลายที่ฟังนี้อย่าเป็นคนให้เป็นมนุษย์ พัฒนามนุษย์ขึ้นไปให้มันเป็นเทวดาถ้าจะไปแง่เทวดาเป็นอินเป็นพรหมไปอย่างนั้น หรือไม่เป็นแง่เทวดาไม่เป็นอินเป็นพรหมพัฒนาจิตใจให้กลับเข้ามาเป็นพระ พระแปลผู้ประเสริฐ เคยได้ยินไหมถ้าท่านสวดไว้ พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ เมื่อพูดถึงพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอาตมาจะพูดเรื่องสังฆคุณให้ฟัง แปลนะ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ เป็นภาษาบาลีฟังไม่รู้เรื่อง สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆแปลว่าพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั่นเนี่ย นั่นแปลว่านายกนายขอนางกนางขอพระกพระขอเนกนายเนขอเนี่ยปฏิบัติดีแล้วคนที่ปฏิบัติดีนั่นเองเป็นพระ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมดปฏิบัติตรงแล้วเนี่ยคือปฏิบัติอย่างตรงไปตรงมา ไม่โกหกไม่หลอกลวง ไม่โกหกตัวเองไม่โกหกเพื่อนฝูงไม่โกหกบิดามารดานี่เขาว่าแปลว่าปฏิบัติตรงตรงต่อหน้าที่การงานเช่นพวก หนูหนูก็เหมือนกัน ถ้าเป็นครูโรงเรียนต้องสอนหนังสือถ้าเป็นตำรวจทหารต้องรักษาปราบปรามโจรผู้ร้ายรักษาประเทศชาติบ้านเมืองนี่เขาว่าเป็นผู้ปฏิบัติตรงอันนี้ท่านสอนอย่างนั้น ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใดปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วเนี่ยตอนนี้ฟังให้ดีๆคนสมัยนี้ไม่รู้ทุกข์ เมื่อไม่รู้ทุกข์ก็อยู่ด้วยทุกข์กินด้วยทุกข์นอนด้วยทุกข์ไปไหนมาไหนเอาทุกข์ไปด้วยหรือไปด้วยทุกข์นี่เพราะมันไม่รู้ทุกข์นั่นเอง นี่คนโบราณท่านสอนเอาไว้ว่าเห็นนรกเป็นสวรรค์เห็นกงจักรเป็นดอกบัว เห็นนรกเป็นสวรรค์อย่างไรคน ถ้ากุ้มใจก็กินเหล้าแก้กุ้ม ไปดูหนังแก้กุ้ม ฟังลำแก้กุ้มไปดูแข่งม้าแก้กุ้มมันเพิ่มกุ้มมันเพิ่มทุกข์มันไม่ใช่แก้ทุกข์กันถ้าคนมีปัญญา มันก็ต้องไม่ต้องไปเอ๊ะมันทุกข์เพราะเรื่องอะไร ทุกข์เพราะเรากินเหล้าเราเลิก ทุกข์เพราะเราสูบบุหรี่เลิก ทุกข์เพราะเรามีเครื่องแต่งตัวมากเราก็ถอนออกนี่มันก็ต้องรู้จักเนี่ยเมื่อเราทุกเส้นนี้แก้ทุกเส้นนี้ได้อันนี้เรียกว่ามนุษย์ มันต้องเข้าใจอย่างนั้นอันนี้สายพระให้เข้าใจอย่างนั้น สามีจีปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ คือผู้ที่ปฏิบัติสมควร ในที่ทางจตานิปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาภุคลานิ คู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษเอสะภควโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงสาวกของพระมีพระเจ้านะ คำว่านั่นแหละนี่ก็หมายถึงบุคคลที่รู้จัก ทุกข์ และออกจากทุกข์ ถามพวกพวกเธอทั้งหลาย เธอโกรธขึ้นมาสบายใจไหม
ไม่สบาย
และชอบไหมชอบคนโกรธเนี่ย
ไม่ใช่ใช่
ไม่ชอบที่ให้มันโกรธขึ้นมาทำไม
ไม่โกรธเอง
มันโกรธเองเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีโกรธไหม
ไม่มี
เนี่ยความโกรธไม่มีแต่เราไม่รู้อันนี้แต่ผีมันอยู่ที่ตรงนี้เอง คนโกรธขึ้นมาเขาว่าไอ้ผี หน้าตาเหมือนผีความจริงโกรธไม่มี เราไปเข้าใจไปทำกรรมฐาน ไปเห็นสีเห็นแสงเห็นผีเห็นเทวดามันเข้าใจผิด นี่ฟังดีๆนะตอนนี้พระพุทธเจ้าสอนเอาไว้ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา ผู้ใดไม่เห็นธรรมผู้นั้นไม่เห็นเราจะจับสายจีวรเราอยู่จับนิ้วมือเราอยู่ก็ไม่เห็นธรรมเพราะไม่เห็นเราเนี่ย คันเห็นธรรมก็ต้องเห็นพระพุทธเจ้าเนี่ยเข้าใจไปอย่างนั้นเสียคุณ คุณสมัยนี้เป็นอย่างนั้น บางทีก็เห็นธรรมก็ต้องเห็นแก้วดวงแก้วเนี่ยไปนั่งภาวนาอะไรก็ตามเห็นดวงแก้วลอยมาเขาว่าอย่างนั้น มีคนหนึ่งที่บ้านอาตมา เป็นครูซะด้วยนะคนนี้ ไปทำ วิปัสสนาอยู่ออมน้อยเขาว่าอย่างนั้นที่ไหนไม่ทราบออมน้อยวัดออมน้อย ต้องไปนั่งมาเห็นดวงแก้วเข้ามาในหน้าอกนี้ เห็นพระพุทธรูปเหาะมาในหน้าอกนี้เขาว่าเนี่ยเขาว่าอย่างอันนั้นเขาว่าคนไม่เข้าใจ จะถือว่าอย่างไรก็ได้เพราะว่าเป็นครูแท้ๆก็ยังไม่เข้าใจ แล้วมีอีกคนหนึ่งเขาทำกรรมฐานมาจากวัดปากน้ำทำมาแล้วสิบเอ็ดปีเขาว่าอย่างนั้น นี่อาตมาก็เลย คุณทำมาแล้วมันได้อะไร ทำยังไงเขาว่านั่งขัดสมาธิก็นั่งหลับตา ภาวนาพุทโธพุทโธเขาว่าอย่างนั้นและบัดนี้ก็มีดวงแก้วลอยมาเลยแล้วคุณเห็นไหม บางครั้งก็เห็นบางครั้งก็ไม่แล้วคนมันเข้าใจยังไงเนี่ยวะก็ถามว่าเขาว่านิมิตมันนิมิตอะไรนั่นน่ะมันมายาคนไม่เห็นจิตเห็นใจตัวเองอ่ะเอาทำดูคุณ เขาก็ทำพอดีเขานั่งสมาธิหลับไปตาไปแล้วอาตมาก็คือเขามีกระเป๋าหนึ่งใบแล้วก็มีกระจกตาหนึ่งอัน เขานั่งหลับตาดีๆอาตมาก็จับเอากระเป๋ากับแว่นตาเขาออกไป ให้เขาลืมตาอ่ะ กระเป๋าคุณไปไหนไม่ทราบ แว่นตาคุณไปไหนไม่ทราบ มันมีคุณหรือมีโทษมันก็มีโทษแล้วของหายแน่คุณเรียนสั้นไหนเขามีเงินเดือนหมื่นกว่าบาท เงินเดือนหมื่นกว่าบาทนี่เรียนจบสั้นไหน ก็คงจะเป็นปริญญานะ หรือยังไงไม่ทราบ เงินเดือนหมื่นกว่าบาทนะ แม้จบปริญญาแล้วก็ยังโง่ขนาดนั้นปริญญาเขาว่าสั้นปัญญาแล้วนี่ทำไมไปโง่อย่างนั้นนี่มันเข้าใจผิด นี่แหละคนมันไม่เข้าใจ ไปเจริญกรรมฐานทำไมแบบนั้น มันได้ประโยชน์อะไรลืมตานี่อาตมาสอนอย่างนี้ลืมตาไปไหนมาไหนก็เห็น เห็นคนไปคนมาก็เห็นมีอะไรมาผ่านหน้าเราก็เห็นจิตใจมันคิดเราก็เห็นอาตมาเข้าใจอย่างนี้มีนิมิตอะ นิมิตแล้วเครื่องหมายเขาว่าอย่างนั้น คนนั้นต้องเอาเห็นดวงแก้ว เห็นพระพุทธรูปมันจะมีอะไรนั่นแปลว่าคนไม่เห็นจิตใจตัวเองมันนึกมันคิดมันหลอกลวงตัวเองอันนั้นเขาเรียกว่ามายา ดังนั้นพวกเธอทั้งหลายก็เช่นเดียวกันเป็นกัน ปริญญาก็มีนะเนี่ยพวกเนี้ยใช่ไหมปริญญาตรีปริญญาโทเนี่ยอย่าไปโง่อย่างนั้นถ้าไปโง่อย่างนั้นมันเสียหวังเสียหลักเนี่ยเป็นอย่าง คำว่าปริญญาเขาว่าสั้นปัญญา คำว่านิมิตเขาว่าแปลว่าเครื่องหมายไม่ใช่ว่านิมิตเห็นสีแสงผีเทวดาอันนั้นเขาว่าไม่เห็นจิตเห็นใจตัวเอง จิตใจตัวเองมันคิดมันหลอกลวงตัวเองมันเป็นมายามันเลวที่สุดจิตใจที่มันคิดเนี่ย พอที่คิดแวะมันไม่เห็นเลยนั่งอยู่ที่ที่นี่เนี่ยคิดไปถึงกรุงเทพทันที คิดไปถึงที่ไหนทันทีทีเดียวคิดไปถึงเมืองนอกมันก็ไปได้เนี่ยจิตใจมันเร็วที่สุด อันนี้แหละเราไม่เข้าใจ ดังนั้นที่อาตมาพูดที่อาตมากล้าได้ยืนยันรับรองได้เห็นก็เห็นจริงๆ คนจะมาเอาของเราก็เห็นจริงๆไม่ต้องหลับตาไปทำการทำงานก็ได้วิปัสสนาอาตมาไม่ต้อง ยาก ทำอะไรก็รู้จิตใจมันคิดจะโกงขึ้นมาโอ๊ยไม่เอาแล้วทุกข์แล้วเนี่ยต้องเห็นอย่างนี้ แล้วมันจิตใจคิดอยากจะโอ๊ยอยากได้ความสุขลงไปโอ๊ยไม่ได้สุขวันนี้พรุ่งนี้มันทุกข์เข้ามาอาตมาเข้าใจอย่างนี้เราไม่ต้องเอาดีกับใครนี่เห็นธรรมมันต้องเห็นอย่างนี้เห็นตัวเรานี่เอง ไม่ใช่เห็นสีแสงผีเทวดาเห็นพระพุทธเจ้าก็เห็นเรานี่เอง ไม่ใช่เห็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตายแล้วเราไม่เห็นแล้ว เห็นจริงเห็นพระพุทธเจ้าก็จริง พระพุทธเจ้าคืออะไร พระพุทธเจ้าคือสะอาดสว่างสงบสะอาดสว่างสงบนี่ทุกคนก็รู้สะอาดคืออะไร สะอาดก็จิตใจของทุกคนมันสะอาดอยู่แล้ว สว่างคืออะไรคือเห็นจิตใจมันนึกมันคิด ท่านสอนอย่างนี้สงบคืออะไร จิตใจมันจะคิดโกรธขึ้นมาไม่ได้ทุกเนี่ย ท่านจึงสอนเอาไว้ว่ามีแต่ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นมีแต่ทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่มีแต่ทุกข์เท่านั้นดับไปท่านสอนอย่างนี้ ไม่ต้องไปเห็นสีแสงผีเทวดาไม่ต้องเห็นอย่างนั้นเห็นความคิดของเรานี้เอง เพราะคนทุกคนมันเป็นปกติ คำว่าปกตินั่นแหละท่านว่านิพพานจำเอาไว้ง่ายๆเนี่ย แต่ถ้าหากว่าฟังไม่รู้เรื่องมันจะไม่รู้เรื่อง คำว่าปกติแปลว่านิพพานนิพพานแปลความสงบสุขอื่นนอกจากความสงบไม่มีท่านสอนอย่างนั้น อันนี้ไปเห็นสีเห็นแสงเห็นผีเห็นเทวดามันจะสงบทำไมนั่งอยู่นั่นแหละเดี๋ยวนี้ถาม พวกพวกท่านน่ะจิตใจเป็นยังไงอยู่นี่ถามมันสงบไหมมันมันมีโกรธมีโลภมีหลงไหมเดี๋ยวนี้เป็นยังไง
เฉยเฉย สงบสงบ
อันเฉยๆกับสงบอันเดียวกันไหมเนี่ย เราไม่เข้าใจ ท่านว่าสุขอื่นนอกจากความสงบไม่มีคำว่าความสงบในที่นี้ก็เป็นนั่งให้มันสงบอีกแล้วเนี่ยมันเข้าใจผิดอย่างนั้นมันไม่เข้าใจ อันนี้จากความไม่เข้าใจนี่มันก็เลยพูดยังไงก็ไม่สักคำว่าสงบนั่นน่ะมันไม่ได้ไปสงบสงบจึงมีอยู่สองอย่าง สงบด้วยสงบใต้โมหะอย่างหนึ่ง สงบด้วยสติปัญญาอย่างหนึ่ง คำว่าสติปัญญานี่พวกท่านเป็นคนภาคกลางอาจจะไม่รู้รู้ไหมสงบด้วยสติปัญญา ปัญญากับปัญญาเนี่ยบ้านหลวงพ่อเรียกว่าสงบด้วยปัญญาแต่ทางภาคกลางตามตัวหนังสือสงบด้วยสติปัญญาคนเข้าใจไหม เข้าใจว่าสงบด้วยปัญญา วันนี้สงบแบบหนึ่งสงบด้วยคนไม่รู้สึกตัวเป็นนั่งเนี่ยคำว่าสงบใต้โมหะ อันนั้นเขาเรียกไปอยู่ในถ้ำ คนอยู่ในถ้ำไปไหนมาไหนต้องรำคาญคนออกนอกถ้ำไปไหนมาไหนต้องสะดวกสบายเลยวันนี้ความสงบอันนี้ที่เนี่ยนี่แปลว่าเราอยู่นอกถ้ำสงบตัวนี้คือสงบด้วยปราศจากโทสะ ปราศจากโมหะปราศจากโลภะ คืออยู่ด้วยสติอยู่ด้วยปัญญาแต่สมาธิไม่ต้องพูดถึงก็ได้ สมาธินั่นแปลว่าตั้งใจทำการทำงานตั้งใจพูดตั้งใจคิดถ้าหากซื้อขายท่อตั้งใจอันนี้เขาเรียกว่าสมาธิ ไม่ใช่ว่าสมาธิเป็นนั่งเอาอย่างนั้นนี่เขาว่าสงบแบบนี้เรียกว่าสงบด้วยปัญญา สงบแบบนั่งทื่ออยู่คือคนอีกคนกวดเนี่ยอันนั้นเรียกว่าสงบใต้โมหะ ก็สงบมีอยู่สองอย่างอันนี้เขาว่านิพพานมันต้องเข้ามาสายนี้ นิพพานแปลปกติ คำว่าปกติเนี่ยให้รู้จัก คนปกติพอดีมันคิดปุ๊บเห็นปั๊บนี่เป็นปกติแล้วคนนั้น ถ้าคนไม่ปกติคิดไปร้อยอันพันเรื่องไม่เห็นความคิดตัวเองเลยอันนี้ก็ผิดปกติ ดังนั้นศีลจึงเป็นเครื่องกำจัดกิเลสอย่างหยาบ สมาธิจึงเป็นเครื่องกำจัดกิเลสอย่างกลางปัญญาเป็นเครื่องกำจัดกิเลสอย่างละเอียดทันที บัดนี้คนใดยังทำลายโทสะโมหะโลภะไม่ได้คนนั้นไม่ต้องมีศีล ไม่มีศีลจริงๆเรื่องนี้ นะมันเป็นอย่างนั้นถ้าพูดตามตามคำพูดของอาตมาเข้าใจอย่างนั้น ศีล เป็นเครื่องกำจัดกิเลสศีลแปลว่าปกติ พอดีคนคิดมันปุ๊บเห็นปั๊บเหมือนแมวกับหนูเนี่ยมาคิดปุ๊บแมวมาจับเอาทันที พอดีแมวกับหนูเนี่ยมันมันของตรงกันข้ามอันนี้ก็เหมือนกันพอดีมันคิดปุ๊บเห็นปั๊บสติมันจับทันทีจับความหลงไม่เกิดขึ้นได้อันนี้แปลว่า เห็นเห็นเห็นทันทีอันนี้มันเป็นอย่างไรอันนี้แปลว่าสงบจากโทสะโมหะโลภะส่วนจิตใจของคนทุกคนมันมีความสงบอยู่แล้ว เราไปสร้างความไม่สงบให้เกิดขึ้นอันนี้เขาเรียกคนไม่เข้าใจ อันคนไม่เข้าใจเนี่ยมันทำก็ผิดพลาดไปฉะนั้นเองท่านท่านสอนอย่างนั้น มันเป็นปกติอันนี้จะพูดให้ฟังเรื่องไปปฏิบัติธรรมะ ที่ที่พูดเรื่องพูดเรื่องการปฏิบัติธรรมะ เราไปนั่งปุ๊บอย่างนี้ เราเดินไปก็ได้นั่งก็ได้พอดีเราดูความคิดว่าโอ้จิตใจคนนี่มันสะอาด สว่างสงบแล้วเด้ ที่ไม่สะอาดที่ไม่สว่างที่ไม่สงบนั้นมันไม่เป็นจิตไม่เป็นใจของเราเนี่ยมันเป็นกิเลสมันเป็นอวิชชามันเป็นความทุกข์ชนิดใดชนิดหนึ่งเกิดขึ้นมาเราต้องเห็นอย่างนี้ เมื่อเห็นอย่างนี้เราก็ต้องพยายามไม่ให้สิ่งที่ผิดปกตินั้นเกิดขึ้นเท่านั้นเองไม่มีเรื่องอะไรถ้ามันเกิดขึ้นแล้วปุ๊บหายไปเลย เกิดปุ๊บหายไปเลยนี่แปลว่าเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเนี่ยท่านสอนเนี่ยอย่าให้มันตั้งอยู่ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเดี๋ยวเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่ตั้งอยู่ก็หมายถึงมันยึดมันถือเกิดขึ้นดับไปก็ว่าเป็นไปตามหน้าที่เป็นไปตามอำนาจของมันเดียวอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้จะไม่ให้มันคิดมันไม่ได้ มันต้องคิดแต่เราอย่าไปยึดมันอย่าเข้าไปในความคิดอันนั้นเนี่ยท่านสอนอย่างนี้ นี่เรียกว่าทุกขังอนิจจังอนัตตาการเคลื่อนไหวตัวอิริยาบถนั้นเป็นทุกข์เป็นตัวทุกขังเป็นตัวอนิจจังเป็นตัวอนัตตาอันนี้เขาเรียกว่าคนนั้นเห็นลักษณะไตรลักษณ์ลักษณะทั้งสามไตรลักษณ์ลักษณะทั้งสามเนี่ยไตรลักษณ์ เขาเขาเรียกว่าไตรลักษณ์หรือลักษณะทั้งสามเขาว่าอย่างนั้นตามคำพูดตัวหนังสือแต่อย่าไปเชื่อกันตัวหนังสือเกินไป ลักษณะทั้งสามนี่คือ พูดง่ายๆคือการเคลื่อนไหวของลูกกาย อันหนึ่ง แล้วก็หายใจอันหนึ่งตัวคิดอันหนึ่งเนี่ยลักษณะทั้งสามถ้าจะพูดอย่างนั้นถ้าจะพูดอีกอย่างนึงว่าทุกขังอนิจจังอนัตตานี่เขาว่าอย่างนั้นมันต้องเป็นสั้นเป็นทีแรกต้องเห็นในอิริยาบถเป็นทุกข์ พลิกมือคว่ำ มือหงายมือ พลิกตา ตาเลือดซ้ายแลขวาเดินไปเดินมา หายใจเข้าหายใจออกอันนี้เป็นทุกข์ อันนี้คนมองเห็นอันนี้ทุกแบบนี้ แต่คนคิดจิตใจมันคิดรูปขึ้นมาคนอื่นมองไม่เห็น อันนี้แหละเพราะว่าตนเป็นที่พึ่งของตน คนอื่นพึ่งไม่ได้นี่มันอันนี้แหละเห็นธรรมคือเห็นพระพุทธเจ้า เห็นธรรมคือเห็น ธรรมเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอแงคลอนแคลนเนี่ยเขาพูดอย่างนั้นเขาทำวัดกัน อันนั้นเกิดขึ้นเฉพาะหน้าไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะตาเราเห็น คือใจมันเห็นใจมันรู้ใจมันเข้าใจมันเกิดขึ้นมาเห็นอันนี้เขาเรียกว่าเห็นธรรม เห็นธรรมก็ต้องเห็นอย่างนี้ไม่ใช่เห็นสีเห็นแสงเห็นผีเห็นเทวดาเห็นนรกเห็นสวรรค์ไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าไปเห็นอย่างนั้นแปลว่าคนนั้นหลง คนนั้นไม่เข้าใจ เห็นพระพุทธเจ้าก็เห็นตัวเรานี่เอง อันนี้จะเล่านิทานให้ฟัง ไม่ใช่นิทานดอกอันนี้ อาตมาเคยพูดอย่างนี้ อาตมาเป็นเด็กไปนอนนากับพ่อพ่ออาตมาเป็นนักบวช ท่านว่า ศาสนาพุทธนี่ล่วงไปได้ห้าพันพระวรรษาแล้วนี่จะมืดเจ็ดวันเจ็ดคืน พ่อแม่เห็นกันก็กินกันลูกเห็นกันก็กินกัน เขาว่าอย่างนั้นพอเราให้ฟังเมื่อเจ็ดวันเจ็ดคืนไม่ได้ต้องกินข้าวกินน้ำอะไรเพราะไปไหนมาไหนไม่ได้ถ้าไปตามกับปั้มกันกินกันเลยพ่อแม่กินกันลูกกินกันไม่รู้จักใครเลยเขา เมื่อเป็นกันนะเจ็ดวันเจ็ดคืนแล้วพระพุทธรูปนี่ พระพุทธรูปจะเป็นพระพุทธรูปไม่ก็ตามเป็นพระพระพุทธรูปทองก็ตามคำว่าพระพุทธรูปเนี่ยให้ขึ้นชื่อว่าพระพุทธรูปจะเป็นพระเงินพระทองพระอิฐพระปูนพระอะไรก็ตาม และธาตุ ธาตุแก้วจุลมณีธาตุใดก็ตาม มีดวงจิตวิญญาณไปเกาะดวงจิตวิญญาณพระพุทธเจ้าไปเกาะอยู่เท่ากับเม็ดงาทำไมอย่างนั้น แล้วได้ห้าพันพระวรรษาแล้วในในระยะมันมืดเจ็ดวันเจ็ดพระพุทธรูปจะเหาะไปลอยไป ไปรวมตัวกันที่ใดไม่ทราบตอนนั้นจำไม่ได้ท่านท่านเล่าให้ฟัง ไปถึงที่นั้นก็แตกโตออกไปเลยพระพุทธรูปแตกออกไป พอแตกออกไปแล้วดวงจิตวิญญาณจะรวมตัวกันเข้า ดวงจิตวิญญาณเท่ากับเม็ดงาน่ะจะรวมตัวกันเข้าเป็น ลูกเจ้าสายสิทธัตถกุมารเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง มาแสดงทำให้คนฟังเจ็ดวันเจ็ดคืนคนใดได้ได้ไปเกิดข่าวนั้น ได้ไปฟังเทศข่าวนั้น ได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระอรหันต์ก็มี เป็นพระอนาคามีก็มีเป็นพระสกิทาคาก็มีเป็นพระโสดาก็มีเป็นมนุษย์ก็มีเป็นคนก็มีท่านว่าอย่างนั้น แต่ข่าวนั้นมัน คนน้อยที่สุดท่านว่าอย่างนั้น คนเนี่ยอายุน้อยที่สุด เก้าปี เมื่อห้าปีเอาผัวเอาเมียสิบปีตายท่านว่าอย่างนั้นเนี่ย ท่านว่าคนนั้นน้อยมากที่สุด ตัดไม่แม่นหนักเขือไผ่เหือน้ำเอ้เข้ามาว่าอย่างนั้นท่านว่ามันก็ดีเหมือนกันคนน้อยขนาดนี้เพราะพุงมันน้อย มันจะไม่กินอะไรมาก เข้าใจว่ากินน้ำเนี่ยเอาลิ้นไปเลียเอากับน้ำหมอกของเจอิ่มได้อย่างนั้นมันเป็นมันเข้าใจไปอย่างนั้น อันนี้แหละเราเข้าใจผิด บัดนี้ก็เลยจะคนยุคนั้นจะยืนขึ้นไปยืนขึ้นไปจนอายุถึงแสนสองหมื่นปีคุณเขาไว้ อันนี้ก็เข้าใจผิด อันนี้อาตมาพูดคนเดียวนั่นเนี่ยหลวงพ่อพูดคนเดียวถ้า พูดกับตำรานั้นไม่ได้มันเป็นอย่างนี้ ต้องมาพูดตอนนี้ก่อนคือว่าพูดตอนที่พระพุทธรูปนี่ก่อนนะ พระพุทธรูปก็คือคนนี้เอง คนเนี่ยสามารถจะทำตัวให้เป็นพระพุทธเจ้าก็ได้แต่บ่เป็นพระพุทธเจ้าเอกนะพระพุทธเจ้า สาวกพุทธะ คือพระอรหันต์พระสาวกพุทธะ ไม่ใช่เป็นพระพุทธเจ้าแต่เป็นพระอรหันต์แต่มีความสุขเหมือนกันกับพระพุทธเจ้า คำว่ามีความสุขเท่ากันกับพระพุทธเจ้านี่แต่ไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าแต่เป็นพระอรหันต์ พระอรหันต์กับพระพุทธเจ้าไม่ใช่คนเดียวกัน พระพุทธเจ้านี่หมายถึงบุคคลที่ไม่เคยได้ยินตำรับตำรา ตำรับตำราศูนย์พันไปหมด แล้วก็คนยุคนั้นน่ะตายลงไปตายลงไป จนอายุห้าปีเอาผัวเอาเมียสิบปีตาย คนเหล่านั้นพัฒนากันขึ้นมาพัฒนาขึ้นมา แล้วก็จนมีพระพุทธเจ้าว่าอย่างนั้นท่านไว้ วันนี้ตอนพระพุทธเจ้าในจังหวะพระพุทธเจ้ากับพระอรหันต์จะเป็นคนละอันกัน ตอนนี้เมื่อพูดถึงตอนนี้ก็เลยมาพูดตอนนี้คือ คนยุคนั้นห้าปีเอาผัวเอาเมียสิบปีตาย เมื่อมันเป็นอย่างนั้นพระพุทธเจ้าไปแสดงทำให้ฟังคนยุคนั้นผู้ที่เป็นคนก็เลยมาทำความมั่นสัญญาก็เลยว่าศีลธรรมเกิดขึ้นแล้วนี่บัดนี้ศีลธรรมเกิดขึ้นแล้วท่านว่า แต่จำไม่ได้หมดหรอกพิกๆทุกๆไปอย่างนี้ วันนี้ศีลธรรมเกิดขึ้นแล้วกับวันนี้ก็เลยมาพูดกันว่าเราหูตา นะแจ้งแล้วหูก็ได้ยินตาก็เห็นกันแล้วอยากกินกันตั้งแต่มื้อนี้ต่อไป พากันไปอยู่ใกล้ๆคนบัดนี้รีบกันเลยเมื่อคนสามหมโพสีเสนอ ก็เลยไปอยู่ด้วยกัน เป็นคนกลุ่มหนึ่งไปอยู่ด้วยกันแล้วบัดนี้ก็ คนกลุ่มนั้นก็เลยโอ้มันน้อยเกินไป น้อยเกินไปถ้าหากว่าอายุสิบปีเอาผัวเอาเมียยี่สิบปีตายก็ยังชั่วว่าอย่างนั้น ก็เลยคนแล้วนั้นก็เป็นคนปากเข็ดขึ้นมาทันที ว่าอย่างท่านสอนท่านท่านเล่าให้ฟังไม่ใช่สอนนะท่านเล่าให้ฟัง คนเหล่านั้นก็มีอายุ สิบปีเอาผัวเอาเมียยี่สิบปีก็ตาย แล้วตอนนี้ก็เห็นมันตายเร็วเนี่ยยี่สิบปีโอ้ถ้าอย่างนั้นก็ยี่สิบปีเอาผัวเอาเมียซะ สี่สิบปียังตายเท่านั้นคนนี้ก็ยืนขึ้นไปถึงสี่สิบปีท่านว่ายี่สิบปีก็เอาผัวเอาเมียวันนี้ก็ยังมันตายเร็วเออ ถ้าอย่างนั้นก็เอา สามสิบปีสี่สิบปี ยังเอาผัวเอาเมียแปดสิบปีหรือร้อยปียังค่อยตายก็ยังดีคนรู้นักก็ยืนไปยืนไปสี่สิบห้าสิบปียังเอาผัวเมียร้อยปีตายก็มีคนที่นั่นก็เลยโอ้นี่มันตายเร็วเออ เนี่ยเอาเอาให้มีอายุยืนไปเลยกัน วันนี้อายุ ร้อยปียังเอาผัวเอาเมียสองร้อยปียังตายก็ยังดี วันนี้คนนี้ก็ยืนขึ้นไปยืนขึ้นไปตามคำพูดนั่นเลย เฮ้ยมันยังตายเร็วอยู่ ร้อยปีสองร้อยปีตายเอาอายุสี่ร้อยปี ยังตาย สี่ร้อยปีเอาผัวเมียคนยกก็ยืนขึ้นไปสี่ร้อยปีว่าอย่าง คนยุคนั้นก็เลย พูดอย่างใดได้อย่างนั้นท่านสอนอย่าง คนยุคนั้นก็เลยอายุห้าพันปีเท่านั้นจำไม่ได้แน่นอนตอนนี้มันมันยุ่งเลย ท่านก็เลยพูดไปพูดไปว่าอายุ ในห้าพันปีเอาผัวเอาเมียหมื่นปียังตายก็ได้ คนยุคก็ยืนถึงหมื่นปีวันนี้หมื่นปีแล้วโอ้ตายเร็ว ให้เนี่ยหมื่นปียังเอาผัวเอาเมียสองหมื่นปียังตายนะคนยุคนั้นยืนเข้าไปถึงแสนสองหมื่นปี คนยุคนั้นยืนถึงแสนสองหมื่นปีคนนะแสนสองหมื่นปีแล้วก็เลยไปอยู่อายุยืนอยู่แสนสองหมื่นปีก็เลยมาพูดโอ้เรานี่เกิดมานานตายเนี่ยเอาทีละคนมันสลับซับซ้อนเข้าไปอย่างนี้ทันไว เอ๊ะแสนสองหมื่นปีไปไหนมานะก็รำคาญเจ็บหลังเจ็บเอวนี่ อายุ เสมอจากห้าหมื่นปีเอาผัวเอาเมียแสนปีตายพอดีพอดีพออะไรแบบนี้แสนสองหมื่นปีก็ลดลงมาทันทีเลย มามาถึงแสนปีก็เลยตาย แสนปีนี่ก็ยังตายเร็วนานๆตายอยู่แล้วโอ้นานตาย เอาอย่างนี้ก็ได้ เอาสี่หมื่นปีเอาผัวเอาเมียแปดหมื่นปีตายด้วย ก็เลยพูดอย่างนั้นท่านท่านเล่าให้ฟัง เคยได้ยินไหมอย่างนี้
ไม่เคย
อ๋อ คนนี้ก็มายืนสี่หมื่นปีเอาผัวเอาเมียแปดหมื่นปีตายพอดีอายุคนอยู่นั้นแปดหมื่นปีแล้วก็พระศรีอริยเมตไตรจะมาตรัสรู้ท่านว่า จะมาเป็นคนเป็น เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ครองราชสมบัติอยู่สี่หมื่นปีสี่หมื่นปีนั้นจะเป็นพระศรีอริยเมตไตรจะมาเกิดที่ตรงนั้นถ้าหากคนใดไม่ได้เกิดพร้อม ยุคที่พระพุทธเจ้ามาแสดงธรรมให้ฟังเจ็ดวันเจ็ดคืนคนยุคนั้นแหละ ถ้าหากผู้ใดเป็นพระอรหันต์ไปพระพุทธเจ้า เป็นพระอนาคามีไปเกิดยุลปัสสนีพรหมท่านว่าเป็นพระโสดาพระสกิทาคากับมนุษย์นี่จะได้หมุนไปพบกับพระศรีอริยเมตไตรท่านว่า มันเป็นอย่างนั้น วันนี้พระศรีอริยเมตไตรนี่ มีอายุสี่หมื่นปีเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์จะเป็นพระพุทธเจ้าสี่หมื่นปีรวมทั้งหมดมีอายุแปดหมื่นปีใช่ไหม อันนี้อาตมาก็เพียงจำจากคำพ่อแม่สอนแม่ไม่ได้สอนอันนี้พ่อเขาไม่ได้สอนท่านเล่าให้ฟังแล้วคนมันเข้าใจผิด ท่านว่าคนยุคนั้นแหละ คนแปดศอกอีกแล้วบัดนี้สูงโอ้โหแปดศอกจะไปหาไม้ที่ไหนมาปลูกบ้านอีกแล้วบัดนี้ อาตมาก็มาคิดเอ๊ะ ก็เขาเสื้อไปอย่างนั้น คนแปดศอกเนี่ยเข้าไปในดงเนี่ยไปไม่ไหวก้มไปเลยบัดนี้เอาที่ที่บ้านเราเนี่ย หลังคาเนี่ยไม่ได้สูงถึงแปดศอกนะแปดศอกสี่เมตรแล้วมันไปที่ไหนได้บัดเนี่ยเข้ารถยนต์นี่ไม่ได้เลยขึ้นเครื่องบินได้ไม่ได้เลยนอนเข้าไปแบบนี้มันเข้าใจไหม จะเดินไปที่ไหนหัวจูฟ้าไปหมดแล้วนี่มันเป็นยังไงนี่มันคนเข้าใจผิด แต่มันก็เข้าใจอย่างนั้นซื้อผ้าเป็นไม้มาทีเดียวมาตัดกางเกงมันเป็นยังไง ตัดผ้าผมเนี่ยซื้อผ้าเป็นไม้มันจะได้เพราะมันแปดศอกนี่ นี่เป็นอย่างนั้นอันนี้แหละเราให้ฟังอันนี้แปลว่าปรัมปราเราไม่เข้าใจ แปดศอกในท่านสอนอย่างนี้ที่ที่อาตมาที่หลวงพ่อเข้าใจแปดศอกนี่หมายถึงมรรคมีองค์แปด สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตาสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิท่านสอนอย่างนี้คนแปดศอกมันต้องมีอย่างนี้ให้เราเข้าใจอย่างอันแปดศอกอันนั้นโอ้โห มันไม่ได้เรื่อง คนมันจะเป็นกันได้อย่างไร เนี่ยคนก็มันน้อยลงมาท่านสอนมันใหญ่ขึ้นมาอาตมาไปเห็นที่ที่เขาขุด ที่บ้านเสียงนี่เคยไปบ้านเสียงไหม
เคยเคย
เขาว่ามีกระดูกคนแปดศอกแล้วนั่นนี่นะอาตมาไปดูเลยไม่มี
คนโบราณ
นะ
คนโบราณคงไม่ถึงแปดศอก
ไม่มีอาตมาไปดูเลยหลวงพ่อไปดูเลย อาตมาไปวาดูที่คนตายไปหลุมมันตายเนี่ยอาตมาเห็นเท้าตีนนี่เป็นดูกแล้วเขาเขาโลกหัวว่าอย่างคนที่ยาวก็วานึงกับศอกนึงเท่านั้นเอง ไม่ถึงห้าศอกสักคนเลยอาตมาไปวาบางคนก็ไม่พอวาอาตมาแล้วคนเดียวนี้ก็มีเหมือนกันผู้สูงก็มีผู้ต่ำก็มีผู้ใดก็มี เขาขุดลงไปประมาณจาก ห้าหกศอกคนมาเป็นสั้นเป็นสั้นฝังขึ้นมาจะไปเขาฝังกันยังไงไม่ทราบตอนนี้ เนี่ยเห็นขวนก็มีขวนทองแล้วก็ดาบก็มีแล้วคนยุคนั้นแหละ ตายแล้วเอาหม้อหม้อออมหม้อดินนะไปตั้งแต่หน้าอกนี่เลยเห็นหม้อออมหม้ออินตั้งอยู่หน้าอกก็ยังมีหม้อคนสมัยนั้นเป็นดอกเป็นดวงดีนะนี่อาตมาไปดูแล้วคนมันพูดกันปลำปลาทั้งนั้นไม่มีคนจริงเลย แล้วก็มาขุดขึ้นมาเป็นสั้นเป็นสั้นถึงคนสมัยนี้คนสมัยนี้ฝังไปในจาก ไม่ถึงพอเม็ดก็เห็นกระดูกกองกันอยู่ที่นั่นเป็นสั้นเป็นสั้นอยู่ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่เป็นสั้นอย่างนี้นะคนนี้ฝังอย่างนี้คนนี้ฝังอย่างฝังแล้วเอาขุดไปกว้างๆพอได้ไปถึง กองทุกคนตายแล้วเขาเอาไว้ไว้นั่นเลยเขาไปซ่อมที่นั่นที่นี่ให้เป็นกระโหลกหัวอยู่อย่างนี้แล้วเท้ามันอยู่อย่างนี้เนี่ยนะเขาปะไว้ที่ตรงนั้นแล้วขุดที่หน้าไปไปพบเจอลงไปนู่นเขาขุดลงไปจนไม่พบคน อาตมาไปวามันโอ้ยมันไม่ถึงแปดศอกหรอกอันนี้แหละเข้าใจผิด อันนี้คนโบราณเนี่ยเข้าใจผิดคือมันไม่เข้าใจแน่นอน คนยุคนั้นเนี่ยตามตามท่านไว้ก่อนเขาว่าป่าฟ้าผีดิบเขา เนี่ยผีดิบมันเป็นอย่างนี้ คนตายไปคิดถึงพ่อถึงแม่จะเอาเข้าไปให้กินในป่าช้า เนี่ยเป็นอย่างนั้น เอาเข้าไปให้กินในป่าช้าตอนนี้อาตมาก็จำไม่ได้มากเท่าไหร่ตอนนี้บัดนี้คันพ่อแม่ตายไปคิดถึง ต้องเข้าไปให้กิน บัดนี้คันถ้าว่า เป็นเทวดาบัดนี้ผีบัดนี้ผีเข้าใจนะผีเคยได้ยินไม่เคยได้ยินก็ผีผีนะเขาผีฟ้า แล้วก็ผี บริษัทผีอะไรเขาว่าผีฟ้าก็มีผีอยู่ตามต้นไม้ภูเขาก็มีเขาว่าอย่างนี้เคยได้ยินไหม
อ๋อ นาง นางไม้เทพารักษ์อะไรพวกนี้
เป็นนางไม้ เนี่ยผีฟ้าเนี่ยเขาว่าผีเขาว่าผีเขาว่าป่าช้าผีดิบัดนี้คนตายไปที่ไหนเขาว่าอย่างนั้น คนมันไม่รู้เนาะตายทงต้องเกิดตามทงตายดงต้องเกิดตามดงตายบ้านต้องเกิดตามบ้านเขาปลุกตุกผีขึ้นมาเนี่ยคนมาตั้งศาลพระภูมิเนี่ยมันเป็น คือพ่อตาแม่ยายเราตายไปแล้วก็ต้องเอาไปเรียกอย่างนั้น เคยได้ยินไหมอย่างนี้เคยไหมเคยรู้กันไหม คนตายทงเกิดทงเคยคนตาย
อ๋อถ้าตายข้างนอกบ้านเขาก็ไม่เอาเข้ามาไว้ในบ้าน
อ๋อตายตรง
เขาว่าเกิดอย่างนั้นเขาว่า
ตายตรงไหนไป
อ๋อไปเกิดที่ตรงนั้นเลย
เกิดตรงนั้น ใช่ได้ยินค่ะได้ยิน
ก็เขาว่าอย่างนั้นเนี่ย คนโบราณสอนวันนี้ ถ้า เทวดาเนี่ยเขากลัวผีเจ้าเล่าเรื่องของกลัวเนี่ยกลัวผีกลัวเทวดากลัวอะไรเนี่ยขันธ์ห้า ตายตายในบ้านเกิดในบ้าน ตายในป่าเกิดในป่าตายทุ่งเกิดทุ่งคนตายไปไหนเขาว่าอย่างนี้ตายแล้วก็เกิดที่ไหนเขาว่าอย่างนี้เพราะคนมันไม่รู้ คนยุคนั้นพัฒนากันมาที่ที่พูดเนี่ยเป็นคนป่าซ่าผีดิบคนนี้หลวงพ่อพูดนี่ บัดนี้ตายที่ไหนเกิดที่ไหนบัดนี้คนยังก็ถามว่าตายแล้วก็เกิดที่ไหน บัดนี้ก็มีเทวดา เขาว่าเทวดา คนในทางพ่อแม่ตายในป่าก็เอาไปเข้า มันคนน่ากลัวเนี่ยเนี่ยศาสนามันน่ากลัวแต่เห็นต้นไม้ยาโอ้โหน่ากลัวไหว้ผีอะไรแบบนี้นะเป็น เรื่องมันมีไหว้